สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่ง จะมาพูดถึงวัสดุที่ใช้ในกล่องหลังจากที่เรา ผ่าหัวบอนสีเพื่อขยายพันธุ์นะฮะ หลังจากที่เราเลี้ยงบอนสีมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เมื่อต้นโตจนได้อายุแล้วมีหัวให้พร้อมผ่าเนี่ยนะฮะ ทุกคนก็อยากที่จะขยายพันธุ์ทำจำนวนให้ มีจำนวนมากๆขึ้นนะฮะ วัสดุที่ใช้รองในการ เพาะหัวบอนสีชิ้นผ่าเนี่ย บางคนก็จะใช้ทรายละเอียดล้างน้ำจนสะอาดนะครับ พวกทรายก่อสร้างนะฮะ หรือไม่ก็ขุยมะพร้าวแช่น้ำ แล้วก็เอามารองก้นนะฮะ หรือว่าเป็นพีทมอส แต่ตัวของผมเนี่ย ที่ทดลองดูแล้วแล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็คือหินภูเขาไฟเบอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งผลที่ออกมาจากการทดลองของผมเองเนี่ย ก็ถือว่า ให้ผลที่ดีเลยนะครับ อย่างกล่องนี้นะฮะผมผ่า ไว้นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้า ปีหกสี่นะครับ ทั้งหมด สามสิบสี่ ชิ้น แล้วก็มีงอกขึ้นมา นี่เป็นล็อตที่สองนะครับ ล็อตแรกเนี่ย เขางอกมาเรียบร้อยแล้วผมก็ นำไปแยกลงกระถางไว้แล้วนะฮะ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ประมาณสิบกว่าต้นนะครับ ตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบเดือนหนึ่ง ก็มีส่วนใหม่ที่งอกขึ้นมานะครับ ส่วนที่เป็นพวก ชิ้นที่เป็นเขี้ยวเนี่ย เขาจะงอกได้เร็วกว่านะฮะ ประมาณสองสัปดาห์เนี่ย ก็จะงอกออกมา แล้วก็แยกไปลงกระถางได้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะต้องมาเปิดกล่องอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะ เอาต้นที่งอกเพิ่มนะฮะ ออกมาปลูกเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ วัสดุปลูกของผม ที่ใช้ในกล่องนะฮะ ก็จะเป็นหินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์ศูนย์นะครับ ซึ่งให้ผลดีทีเดียวนะฮะ อัตราการงอกสูงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาแงะนะฮะ วันนี้ผมลองนับดูนะฮะ เดี๋ยวส่วนที่งอกเป็น แท่งออกมาเลย ผมก็จะเอาเขาออกมาเลยนะครับ ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณหกชิ้นนะครับ เพราะผมเตรียมกระถางไว้หก หกกระถางพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแงะกันเลยนะครับ ผมใช้ช้อนนะครับ ง่ายๆนะครับ จะฉีดแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ รากเขาจะเดินดีเลยนะครับ เห็นไหมฮะ รากยาวทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นวัสดุปลูกที่ใช้ได้เลยนะครับ นะครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งต้น วางไว้ก่อนนะครับ แงะไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่าให้รากเขากระทบกระเทือนมากนะครับ สองต้นนะครับ โอเค สามต้นนะครับ ผมก็จะเลือก ที่เป็น ก้านออกมาเพราะว่าเราจะได้ เอาเข้าถุงอบพร้อมกันทีเดียวนะครับ สักหกต้น สี่นะครับ ห้านะครับ ผมเคยทดลองนะครับ แบบว่าไม่ต้องอบเลยก็ได้นะครับ เอามาปลูกแล้วก็วางไว้เลย เขาก็แข็งแรงดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค เราออกมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดกล่องกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็ ปล่อยเขาทิ้งไว้ให้เขางอกอีกนะครับ ชิ้นที่เหลืออีกเยอะแยะเลยนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราก็มา ปลูกกันเลยนะครับ วางตรงกลางๆนะครับ อย่าให้รากเขาจัดรากนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมเตรียมวัสดุปลูกไปละ โรยเบาๆกบรากเขานะครับ เขาได้ส่งตัวได้นะครับ เบาๆนะครับ ไม่ต้องเร่งรีบอะไร โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ ก็จะปลูกให้ดูสักแค่ หนึ่งต้นก่อนแล้วกันนะครับ แล้วที่เหลือเดี๋ยวผมคงทำต่อให้เสร็จนะครับ เพื่อนๆคงมี ไอเดียเพิ่มเติมแล้วนะครับ ดินหินภูเขาไฟเนี่ยใช้ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจาก ปลูกเขาเสร็จเขียนชื่อไว้สักนิดนะครับ เพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราแยกยากมากเลยว่าเขาจะชื่ออะไรนะครับ ดูจากพี่ๆของเขานะครับ ที่ผมแยกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สวยงามนะครับผม เราก็จะมีต้นบอนสีจำนวนเยอะๆเอาไว้ปลูกนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ ต้นที่ผมยกจอมเขาไว้นะครับ นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตรงกลางนี่ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ แกะของนิดนึง ครับผม นี่ครับต้นนี้คือเจ้าของหัวบอนที่ผมเอามาผ่านะครับแล้วผมยกจอมเขาไว้เขาก็เริ่ม แตกยอดใหม่ออกมาแล้วนะครับ ครับผม ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นกอ ที่ผมทำกอไว้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ การ แตกหน่อแบบปกตินะครับ ที่ไม่ได้ผ่าหัว ครับผม วันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ บอนสีนะครับ ทำจำนวนผ่าหัวไม่ยากนะครับ วัสดุที่ผมใช้ในการทำก็คือหินภูเขาไฟเบอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ ที่บ้านสวนลุงติ๋งก็ใช้แล้วได้ผลดีนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เราไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะครับผม อ๋อ ก่อนจะใช้ช้อน ฉีดมือฉีดช้อนด้วยแอลกอฮอล์สักนิดนะครับ จะได้ฆ่าเชื้อเวลาเราเอามือเข้าไปในกล่อง จะได้ทำให้เชื้อไม่ติดเข้าไปในกล่องนะครับ แล้วเราจะปิดไว้ต่อได้ วันนี้ก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ หลังจากเราแยก ชิ้นที่งอกมาลงดินเรียบร้อย เราก็นำเข้าถุงอบนะฮะ แต่ผมเคยทดลองไม่อบก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เขาดูเบบีมาก ผมก็เลยอบเขาสักนิดนะครับ อันนี้คือ ที่ผมเคยอบไว้นะครับ ครับผม ลองทดลองทำดูนะครับ